อาจารย์บุญเลิศดิฉันรู้จักท่านนะคะไม่ได้เรียนกับท่านหรอกแต่ว่ารู้จักท่านเพราะว่าท่านก็เคยจะเชิญไปบรรยายอยู่นะให้คณะที่ที่ที่มจรนั่นแหละนับถือท่านตรงที่ว่า ท่านไม่ยอมให้คนเข้าใจผิดอ่ะ ใช่ไหมมันมีคนมาแบบ พยายามจะปั้นข่าวว่าท่านโดนวางยาโดนอะไรไปเงี้ยคือกำลังจะโบยโทษ โบยโทษให้สีกาแต่ท่านดีตรงที่ท่านไม่ไม่รับบทท่านไม่อยากรับบทเป็นเหยื่อไม่อยากรับบทเป็นผู้ถูกกระทำ เพราะท่านรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นท่านมีส่วนรู้เห็นเป็นใจ ในการที่มีส่วนร่วม ที่จะที่จะ กระทำความผิดด้วยท่านก็ยอมรับแมนๆเลยว่า ไม่ได้เป็นแบบที่ข่าว เอาไปพูดเอาไปลือเอาไปเขียนกันว่าโดนวางยาโดนอะไรไม่ใช่ มีสติรู้ตัว ละเมิดพระวินัย ก็ยอมรับไป ก็สึกมา สึกมาสังคมก็ควรให้โอกาสนะคะ ควรให้โอกาสเคสยังไงควรให้โอกาสก็คือถ้าเป็นกรณีที่ต้องปาราชิกเพราะการเสพสังวาสอย่างเดียวไม่ได้มีการโกงเงินวัดหรือเอาเงินวัดมาถ้าเป็นเคสที่มีเอามีการเอาเงินวัดเอาอะไรมาสึกอย่างเดียวไม่พอนะคะท่านต้องติดคุก ท่านต้องไปใช้กรรมก่อนเพราะการที่ท่านเอาเงินของวัดมา อาจจะเป็นเจ้าในฐานะเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสหรืออะไรก็ตามมีการยักยอกเงินวัดมาต้องถูกดำเนินคดีค่ะ แต่ถ้าเป็นเคสที่ไม่ไม่ได้เอาเงินวัดเป็นปัจจัยส่วนตัวหรืออะไรใดๆก็ตามอาจจะมีให้หรือไม่ให้หรืออาจจะเสพสังวาสอย่างเดียวท่านสึกออกมา แล้วท่านสำนึกผิดจริง แล้วท่านสำนึกติดผิดจริง ท่านก็ใช้วิชาความรู้ที่ท่านมีรับใช้สังคมเป็นการไถ่โทษ ดิฉันว่าสังคมควรให้โอกาส ในเคสแบบนี้นะต้องแยกก่อนนะ ต้องแยกก่อนเออถ้าให้โอกาสแค่ว่าบางรูปบางบางบางคนไม่ใช่บางรูปสิบางคน มีวิชาความรู้ มีวิชาความรู้ มีความสามารถที่ยังจะมารับใช้สังคมได้ท่านก็ต้องไถ่โทษด้วยการที่ รับใช้สังคม เป็นการไถ่โทษนั่นคือสิ่งที่ทำได้นอกนั้นทำไม่ได้แล้ว